ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาเฮงม่วนชื่น วันนี้เราจะมาตามแนวทางปู่อุบลพี่น้องเนาะหลังจากเข้ามา ตั้งแต่ปีหกแปดพี่น้อง เข้ามาทุกงวดครับผมเนาะงวดก้อนหน้านั่นก็หาหนึ่งฟันลาง ออกห้าหนึ่งตรงๆ เนาะงวดล่าสุดครับผมฟันเจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดครับ ออก เจ็ดเจ็ดพี่น้องเนาะออกสามเจ็ดเจ็ดแต่ว่าปูให้ เจ็ดเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดเจ็ด เนาะสำหรับปู่อุบลครับผม เอาวันนี้พี่น้องพากัน เป็นยังไง ติดตามปู่บ่เนาะ รอติดตาม เพราะว่าไหมาตั้งแต่ตอนงวดหลังเลขออกเลยพี่น้องเนาะ กับบ่รู้ว่า จะเป็นจังไดมีตัวใดแน่ มื้อนี้เอดมินพาพ่อแม่พี่น้องไปตามแนวทางปู่อุบลนำกันครับ โอ้ เลขเจ็ดเจ็ดแตกจำ แอดมินไว้เลยบ่ปู่
แม่น
โอ้ โอ้โทรหามันนึงเทื่อๆได้บ่ปู่ ฮะ
ถือใจเล่าเมื่อคืนนี่
อ้าวเอาเจ็ดเจ็ดงวดที่ผ่านมาพี่ปู่ให้มาเจ็ดเจ็ดเก้ามีคนถือบ่
โอ้ยถือไรบ่เจ้าให้บ่ก็ทำบุญนำดอก
โอ้เอาเห็นอ่ะ ปู่แจกให้แจกเบอร์โทรลงแล้วแต่ตอนงวดพุ่นแต่ว่ามื้อนี้อ่าต่อมาให้ปู่อ่าทวบทวนอีกครั้งนึงเพราะมันดีใจหลายมื้อนั้นปู่ได้บ่รู้ท่านรู้ว่าอ่ามีตัวใดแน่ของสำหรับปู่อุบล
อ้าว
อ่า งวดหาหนึ่งก็ให้หาหนึ่งตรงๆแม่นบ่ปู่
หาหนึ่งมาสองงวดแล้วก็มาหาศูนย์
อ่า
เลขล่างนี่มันมันคง
โอ้มั่นใจเลยเลขล่าง
มันใจมันใจเลขล่าง
แต่ว่างวดที่ผ่านมาให้เจ็ดเจ็ดเก้าเม็ดเดียว
แม่น
อ่า ก็เข้าเจ็ดเจ็ดมันบ่ปู่
แม่น
สายใหม่บ่ปู่ถามนะสายใหม่บ่
บ่บ่มันห่อนละ
ฮะ
มันห่อนแล้วไอ้เนี่ย
ว่ายมันสอดอะไร โอ้ลูกศิษย์ลูกหาอ่าโทรหาบ่สะดอก
ห่อนแล้ว อ๋อ พวกโทษประจำเนี่ยยังกี่ท่านนี่
อ่าจักเบอร์ไผเป็นเบอร์ไผ
ประจำพอดีไม่คิดว่าจะพูดเนี่ย
เออเพราะว่าอ่าผมก็เอาเบอร์ไม่โทรหาปู่ก็บ่รู้ว่าเสียงเพื่อนว่าปู่จะรับบ่รับเพื่อน เนาะ
โอ้ยแบบนี่เพิ่มไม่มาเนี่ย
ครับผมเบอร์อยู่นี่แหละปู่แต่บ่ค่อยได้โทรเนาะ อ่า
นี่ผมมาที่เรามียังไม่ชื่ออะไรนี่
เออมหาเฮงคือเก่าแหละครับปู่เอ้ย
อ๋อเบอร์เก่าอะเนาะ
เบอร์เก่าก็คือเก่าแหละครับผมเนาะเบอร์เก่าก็ใส่เพราะว่าผมใส่ท้ายคลิปมื้อนี้เนาะ ปูฝันดีบ่งวดนี้ปู
ผมเคยฝันเด้อผมบ่เคยฝันเลยหมาเอง
โอ้บ่บ่ฝันเลย
บ่บ่บ่
ตัวเลขนี่เป็นเลขสูตรอย่างเดียว
สองอย่างเดียว
โอ้
ถ้ามันเลื่อนในศูนย์หาน
ฮะ
ไม่ได้ฝันเลยเกิดที่ศูนย์หานหมดเลย
จากซื้อซื้อๆนี่บ่ปู
เลื่อนนี่
โอ้ที่สิแม่นคักแท้
เอาจริงว่าหมูจันนี่แปดสามเม็ดเดียว
โอ้
สามตัวห้าแปดสามสนิทอ่ะ
โอ้ อืม อืมครับผมเอาสำหรับรัฐบาลให้ปูมาขอรัฐรัฐบาลให้น้ำกัน อ่าฝาก เอฟ ซี เพิ่น
ตัวเก่าไหนแล้วตัวเก่าเด้อ
อ่ามันอ่า
หกหก
ปูต้องทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งครับผมเพราะว่าผมอ่า มันตองวดจำบ่ได้
วิ่งหก วิ่งหก
เอาวิ่งหกเนาะสำหรับปู่อุบลเด้อพี่น้อง
จับคู่ให้หกหก
เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวปู ปู่อุบล สายจวดพี่น้อง วิ่งหกเม็ดเดียวงวดที่ผ่านมาวิ่งเจ็ดเป็นบ่ปู
วิ่งเจ็ด
ออกเจ็ดเจ็ด
เจ็ดดอกได้ออกมาเอาเจ็ดเจ็ดดอกให้วิ่งเจ็ดขบวนเด้อ
อ่าบอกใครวิ่งเจ็ดฟันตัวเดียวเจ็ดเจ็ดเก้า
จะเรียกว่าว่าวิ่งหนึ่งบาท
โอ้ปูสิเอ่อขึ้นดีบ่ปู
ฮะ
เสียงชัดเจนบ่
ชัดเจนอยู่
เอาของปูเดี๋ยวแล้วมันจะบ่ชัดเนาะ
เออ
เอาวิ่งหกเนาะปูเนาะ
วิ่งหกจับคู่ให้หกหก
เป่าอีกบ่ปู
หกหกนิดเดียว
หกหกเม็ดเดียว
ครับ เดี๋ยวแล้วหลังเราสองไทยสองหกหก
สามตัวสองหกหก
แมน บาดีข้างล่างก็บาดี
เออตัวล่างนี่คือตัวฟันเลยมันบ่ปู
ตัวล่างนี่ฟันต่อแต่มันไปเล่าแล้วเนี่ย
เออมันไปเล่ากับทางเรื่องของมันแหล้วปูเฮากับของให้เฮานี่แหละ
สิ่งที่เราสิ่งที่เรา
มันจะมาคือเก่าแหละ
แต่นี่ขอขอแม่คนหนึ่งก็แต่ ให้กันกันหน่อยข้างล่าง
ครับ
เก้าเก้า
โอ้ได้กันมันบ่ปู
แม่น เพราะเพราะว่าเคยถูก ตัวนี้เก้าเก้าสามร้อยปีนั้นไปออกปากใต้เหมือนกันเลย
โอ้มันเคยออกอยู่ใต้
แม่น
อ่า ไปออกใต้ยามไหนเลขเก้าเก้าออกจังสิบ่ปู
แม่น
โอ้
เรื่องออกตอง
อ่า อ่า
แต่ว่ากันไว้แน่
อ่ากันไว้เนาะปูเนาะ
เก้าเก้า
อ่า
ผู้คนก็สิมีการสองเก้าเก้าไว้จากเลยเนาะ
อ่ามันก็บ่แน่บ่นอนเนาะปูเนาะ
แม่น
อ่า อืม
เอาลูกเลี้ยงก็มาเอาไปแล้ว
อ่า แต่ว่าล่างปู
นะ
ล่างปูให้ตัวไหนครับ
ให้สี่เก้ากันเก้าเก้าแค่นี้
สี่เก้าเม็ดเดียว
สี่เก้าเม็ดเดียวแต่กันเก้าเก้าไว้หน่อยคู่เดียวแค่นี้ไม่เยอะหรอก
ไม่เยอะแล้วครับมีตัวเดียวแล้วปู
นี่ตัวเดียวเท่านั้นละตัวกันเก้าเก้า
โอ้
มันนึกถึงหลายปีแล้วสามปีสี่ปีเนี่ยไม่ออกภาคใต้สี่สี่สองร้อยหรือสามร้อยนี่แหละ
อ่ะ โอ้มันเคยออกมันบ่ปู
โอ้ยเคยออกแล้วผมเคยถือเคยได้นะ
เคยได้พร้อม
เคยได้แต่ไม่ใช่บอกให้กันหน่อยเก้าเก้า
โอ้
อืม
อืม
ไปล่างสองเขียวแล้วสี่ไปสองเขียวออกสี่หนึ่ง
อ่ะ
เลยเขามาออกกันยังงวดมือขึ้นก่อนที่ออก ที่หกบ่เริ่ม
ไปไปเล่าได้มันบ่ปูเลือกปูนี่
ได้ ออกสี่เก้าวะ
อ่า
สี่ เนี่ยออกไปแล้วจอยมีจอกัน
โอ้สี่เก้าเก้าสี่ยังก็ออกไปเล่าหมดแล้ว
สี่ไปล่างสองอย่างนี้
อ่า
สี่สอง สี่สองสี่ออกไปแล้วเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ย่านมันไปย่านมันย่านมันหนีย่านนั่งท้องมาเขา
โอ้ยมันออกไปเลยไปแล้วไปเลยเตี้ย
แม่ ที่เดินเดียวนี่
อ่ะ โอ้แต่ว่า
คิดเจ้าไอ้นี่
อะไรปู
คิดเจ้าพวกนี้ก็คือพวกสองหมื่นหรอ
โอ้จังแล้วจังว่าปูจังว่าจะไม่จำให้อีกแต่นี่อย่างนี้มันน่ะอันนั้นอยู่
แม่เพราะว่า เปิดเบิ้ง เปิดเบิ้งยอดวิวนี่ได้สองหมื่น
โอ้ปูเห็นอยู่ อืมเนาะพี่น้องเนาะย้ำกันอีกครั้งสำหรับแนวทางปู่อุบล งวดที่ผ่านมาเจ็ดเจ็ด อ่างวดนี้ ใครอยากวิ่งวิ่งหกบนเนาะปู่เนาะ
ครับ
อ่าฟันไปที่หกหกเม็ดเดียว
แต่ว่าข้างล่างนี่มันบ่ขันบ่กวนมันต้องออกสี่เก้า
เออขันมันบ่แปรติปู
แม่น
คือสี่เก้าเลย
เลขที่สองสามสี่
อ่า
เป็นหลัก
ครับ
ว่า
อืม ไปแล้วพี่น้อง สัญญาณบ่ดีไปแล้วครับผมเนาะเอาสั้นๆละพี่น้องเนาะ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเสียงกับบ่ชัดเจนไปได้พี่น้องผู้อาจจะอยู่ในอ่าภูมิทัศน์ที่บ่ดีปานใดเนาะอาจจะมี บ่ได้ยินเสียงได้พี่น้องเด้อสำหรับแนวทางปู่อุบลแอดมินจะสรุปให้ครับผมเนาะอ่าก็คือ อ่า บ่หลายพี่น้อง เนาะบนให้วิ่งหกครับงวดนี้ เม็ดเดียว เนาะฟันไปที่หกหก คันออกมาก็ถือว่าอัศจรรย์มากๆพี่น้อง เนาะ ออกมาก็ถือว่าอัศจรรย์ เนาะฟันสามตัวเม็ดเดียวสองหกหกพี่น้องโต้เดียวกันสองหกอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อสองหก อ่า หกหก แล้วก็ล่างปู่มั่นใจมาก ล่างครับผม ก็คือ สี่เก้า เนาะ สำหรับปู่อุบลครับ เอาเตรียมครับผมเนาะ เตรียมแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ เอานี่ครับ ปู่อุบลครับผม งบหน่อยห้ามพลาดล่างสี่เก้าเม็ดเดียว มีตัวกันก็คือเก้าเก้าครับเอาขอให้เฮงๆปังๆครับ